กดไลค์ กดติดตาม และสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมาเฉลยหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ชั้นป .4 นะคะ เตรียมความพร้อมหน้าที่ 46 ค่ะ เดี๋ยวดูหน้าก่อนเนาะถูกไหมหน้าที่ 46 นะคะ หน้าที่ 46 ในนี้ไม่มีนะมาละ ข้อที่ 1 ค่ะ เขาบอกว่าจงแสดงวิธีทำนะคะ ข้อนี้เด็กๆดูนะ 5,216 บวกด้วย 38,378 5,216 เป็นตัวตั้งนะคะ38,378 เป็นตัวบวก แต่การบวกเนี่ยสามารถสลับที่เอาตัวไหนขึ้นก่อนก็ได้ครูเอา 38,378 ตั้ง บวกด้วย 5,216 นะคะวิธีการบวกก็คือตั้งหลักให้ตรงกันเนาะขีดเส้นใต้ให้ตรงนะ พอดีของคุณครูเป็นเส้นแบบนี้นะต่อไปบวกเลยค่ะ8บวก6ก็ได้เป็น14ใส่4ทดหน้า1 7บวก1บวก1ก็ได้9นะคะ ต่อไป3บวก2ก็ได้5 8บวก5ก็ได้เป็น13ใส่3ทดหน้า1 3บวก1ก็ได้4แล้วก็ตอบเป็นเลขไทยนะคะขีดให้ตรงนะลูกนะ4 3 5 9 4 43,594 นะคะต่อไปข้อที่2ค่ะ ข้อที่2 67,034 เป็นตัวตั้งลบด้วย 9,765 การลบเนี่ยสลับที่ไม่ได้นะคะ ตัวตั้งอยู่ไหนก็อยู่ตรงนั้นนะ ข้อนี้ก็เลยได้เป็น 67,000 เดี๋ยวก่อนเอาสีเดียวกันเนาะเด็กๆจะงงนะคะ 67,034 ลบด้วย 9,765 ตั้งหลักให้ตรงนะคะ ขีดเส้นด้วยลบเลยค่ะ4ลบ5ไม่ได้ใช่ไหมคะ ยืมตัวข้างหน้ามา10นะ ก็กลายเป็น14ตรงนี้โดนยืมก็เหลือ2นะคะ14ลบ5ได้9นะ ต่อไป 2ลบ6ไม่ได้นะคะ ตรงนี้นะ2ลบ6ไม่ได้ เราก็ยืมข้างหน้ามานะคะ ข้างหน้าจาก0 0มันยืมไม่ได้เนาะ มันก็จะต้องยืมเลข7มาอีกทีหนึ่ง7โดนยืมก็เหลือ6นะคะ7โดนยืมก็เหลือ6นะ0โดนยืมไปก็เหลือ9ตรงนี้เหลือ12ค่ะ12ลบ6ได้เป็น6 9ลบ7ก็เหลือ2นะคะ6ลบ9ไม่ได้ยืมข้างหน้ามาอีกแล้วนี่6ลบ9ไม่ได้ยืมข้างหน้ามานะคะ จาก6ก็กลายเป็น16 16นะ ส่วนตัวที่โดนยืมจาก6ก็เหลือ5นะคะ16ลบ9ได้เท่าไหร่ลูก16ลบ9ได้7นะคะได้7นะ5ไม่มีตัวลบใดๆก็ดึงลงมานะคะ ก็เป็น5 7 2 6 9นะ5 7 2 6 9นะคะ มาดูข้อที่2นะคะ ข้อที่2นะ ข้อ2เขาบอกว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมนะคะข้อที่1ตัวไม่ทราบค่านั่นแหละนะ อันนี้สี่เหลี่ยมเขาเรียกว่าตัวไม่ทราบค่านะคะ อะไรเอ่ยบวก 20,000 แล้วได้ 90,000 คิดง่ายๆ อะไรบวก2แล้วได้9คะ7ใช่ไหมฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ 70,000 นะคะ ต่อไปข้อที่2ค่ะ 90,900 ลบอะไรนะ 90,900 ลบด้วยอะไรเท่ากับ 77,777 วิธีการเราก็เอา 90,900 ตั้งลบด้วย 77,777 นะคะ 90,900 ลบด้วย 77777 อ้าว 0 ไม่มียืมข้างหน้ายืมข้างหน้า ตรงนี้ได้9ตรงนี้ได้10ตรงนี้เหลือ8นะคะ10ลบ7เหลือ3 9ลบ7เหลือ2 8ลบ7เหลือ1 0ไม่มียืมด้านหน้ามาด้านหน้าเหลือ8ตรงนี้เป็น10 10ลบ7เหลือ3 8ลบ7เหลือ1นะคะ ข้อนี้ก็เลยตอบ13123นะคะ13123 13,123นะคะต่อไปข้อที่3ค่ะจำนวนอะไรลบด้วย 44,444 เท่ากับ 48,488 คะเราก็ย้าย 44,444 มาบวกนะคะบวกพร้อมกันนะ 48488 บวกด้วย 44444 โอ้โห 4เยอะมาก8บวก4เป็น12ทดหน้า1 8บวก4เป็น12บวก1เป็น13ทดหน้า1 4บวก4ได้เป็น8บวกอีก1ก็ได้เป็น9นะคะ8บวก4ได้12ใส่2ทดหน้า1ต่อไป4บวก4ได้8ทดหน้าอีก1ก็ได้9นะ ก็ได้เป็น92932นะคะ92932 2 9 2 9 3 2 92,932 นะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ ข้อนี้มีหลายคำตอบนะเด็กๆนะมี หลาย คำตอบยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ อะไรลบกันแล้วได้หมื่น ตัวอย่างง่ายๆนะ 20,000 ลบ 10,000 หรือ 15,000 ลบด้วย 5,000 ก็เหลือ 10,000 ใช่ไหมคะ 30,000 ลบ 20,000 ก็ได้ 50,000 ลบ 40,000 หรือจะเป็น 11,100 อะไรก็ตามนะคะ อย่างนี้ก็ได้ 11,001 ก็ลบไป 1,001 ใช่ไหม ลบไป 1,001 ก็จะได้ 10,000 นะคะ ข้อนี้มีหลายคำตอบนะคะ ข้อที่ 4 เนี่ยนะ มีหลายคำตอบนะเด็กๆนะ มีหลายคำตอบนะคะ มีหลายคำตอบนะ อันนี้คือตัวอย่างการตอบนะคะ ตอบแบบไหนก็ถูกนะ มีได้หลายคำตอบ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ ค่าประมาณของจำนวนที่กำหนดให้ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นของ 436,382 จำนวนเต็มหมื่นให้ดูหลักพันค่ะ หลักพันเป็นเลข 6 ให้ปัดหลักหมื่นขึ้นจาก 3 เป็น 4 นะคะ ก็กลายเป็น 440,000 ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ ค่าประมาณจำนวนเต็มแสนของ 3,562,871 จำนวนเต็มแสนให้ดูหลักหมื่นค่ะ หลักหมื่นเป็นเลข 6 เราต้องปัดหลักแสนขึ้น ก็กลายเป็น 600,000 นะคะ ก็ได้เป็น 3,600,000 นะ 3,600,000 นะคะ ต่อไปใกล้เคียงจำนวนเต็มล้าน เต็มล้านของ 49,783,196 จำนวนเต็มล้านให้ดูที่หลักแสน หลักแสนเป็นเลข 7 ค่ะ เลข 7 ให้ปัดหลักล้านขึ้น แต่พอดีหลักล้านเป็นเลข 9 เราก็ทดมาข้างหน้า 1 นะคะ ก็กลายเป็น 50 ล้านนะ ข้อนี้ตอบ 50 ล้านค่ะ 50 ล้านนะคะ ต่อไปด้านล่าง เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ ข้อที่ 1 จักรยานยี่ห้อ จักรยานยนต์นะ จักรยานยนต์ยี่ห้อ H ราคา 54,000 บาท จักรยานยนต์ยี่ห้อ Y ราคามากกว่ายี่ห้อ H 12,000 บาท เขาถามจักรยานยี่ห้อ Y ราคาเท่าไหร่ เอาละ เรารู้จักรยาน H แต่ยังไม่รู้ Y แต่ Y มากกว่า H อยู่ตั้ง 12,000 เราก็ต้องเอามาบวกนะคะ บวกกันตามปกตินี่แหละนะ ข้อนี้ก็ตอบ 66,000 บาทนะคะ 66,000 บาท นะใครจะตอบ อ๋อเขาให้เขียนประโยคสัญลักษณ์เลยนะเด็กๆนะ เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะ ฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้เป็น 54000 บวกกับ 12,000 เท่ากับสี่เหลี่ยมเนาะ ประโยคสัญลักษณ์นะคะ ต่อไปคำตอบคืออะไร และหาคำตอบ ตอบ เขามีคำตอบอยู่แล้วเนาะ ตอบเท่าไหร่ลูก ดังนั้น เพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมก็เท่ากับ 66,000 นะคะ 66,000 บาท ใครจะตอบยาวๆก็ได้ แต่เขาให้เรามาบรรทัดเดียวเนาะ ดังนั้นจักรยานยี่ห้อ Y ราคา อย่างนี้ก็ได้นะคะ จักรยาน ยี่ห้อ Y ราคา 66,000 บาทนะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง เมื่อรวมภาษีมูลค่าเพิ่ม 2,100 บาทแล้ว จะขายในราคา 32,100 บาท ถ้าไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ราคาเท่าไหร่ ถ้าไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแสดงว่าเอามาลบนะคะ 32,100 ลบกับ 2,100 เท่ากับสี่เหลี่ยม อ้าว 32,100 ลบ 2,100 ก็เหลือ 30,000 ใช่ไหมคะตอนตอบก็ตอบว่าคอมพิวเตอร์ราคา คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ราคานะคะ คอมพิวเตอร์ เครื่องนี้ ราคา 30,000 บาท จบแล้วนะคะ เฉลยตรวจสอบความเข้าใจหน้าที่ 46